สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map SwordWarriors นะครับผมท็อปซอต ก็จะพามาทัวร์ map SwordWarriors นะครับ คลิปนี้ก็ จะพามาแลก Sea King โอ้ไม่ใช่ครับ Titan Upgrade Titan TV Man นะครับหรือ map นี้เรียกว่า 4K Titan TV Man ครับไปเลยครับ เนื่องจากผมก็เก็บครบเมื่อเช้าครับยังไม่มีเวลาแลกนะครับก็เพิ่งจะมาว่างตอน 4 ทุ่ม 45นะครับของวันที่เท่าไหร่นะครับดูนาฬิกาแป๊บหนึ่ง <laughs> วันอะไรเนี่ยวันศุกร์ครับโอ้ มาใครที่น้องๆคนไหนที่ไม่ได้ ไปเที่ยวไหนนะครับพกมือถือไปถ้าเล่นก็ เจอผมก็ทักทายนะครับถ้าไม่ได้เที่ยวปีใหม่อ่ะ เดี๋ยวจะพาลงหอนะครับ น่าจะลงพรุ่งนี้นะของวันเสาร์นะครับจะอยู่ประมาณ3ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะไปเล่นแมปอื่นครับ บอกไว้ก่อนเผื่อใคร มาดูคลิปนะครับ มีใครเอ่ย มัดคู มีปีกแดงด้วยเหรออ่ะมาต่อครับ ผมใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์นะครับ ของเดิมมี 3,000 นะครับไม่ได้ดองไว้ก็เลยแบบ เอ้ยกว่าจะได้นะครับ คนอื่นที่ดองแต้มไว้เขาก็มีแล้วครับมาเลยครับมาแลกครับปึ๊บนี่ 4K Titan TV Man ได้มานะครับ ก่อนอื่นก็ ไผ่นี่ ใครไม่ใช่ไผ่นะครับใคร ร้อยเวฟพีท อ๋อ ไม่รู้จักครับ มาต่อครับ <laughs> มาหลังจากที่ผมได้แลกมานะครับก็ไปเลยครับ โอ้มีแปลไทยด้วย ช่วยโจมตีศัตรูสร้างความเสียหาย 140% นะครับ มาสเตอร์โจมตีครั้งที่3จะมาพร้อมการโจมตีใบมีดอ๋อน่าจะตีครั้งที่3ครับแต่ละคือ เลือกศัตรู2คนเพื่อใช้โจมตีสร้างความเสียหายโอ้แปลงงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับมา พลัง 4K Titan TV Man นะครับเดี๋ยวเอา เพื่อที่จะได้เห็นแบบชัดเจนนะครับก็ เดี๋ยวใช้ตัวนี้ก่อนครับ ผมเอาแม่นางไฟเออร์ออกนะครับโอ้โหตรงนี้เขาได้เอาออกแล้วครับ ก็จะมีการอัปเดตใหม่นะครับไม่รู้ ดาบหอใหม่จะมาหรือเปล่านะครับเนี่ย นิวเอาอีกแล้วเหรอ แต้มผมไม่พอ New Hero is coming soon สวอตจอยเอกโอ้โหเวอร์ชัน 2.13 กำลังจะมานะครับอัพตอนปีใหม่ซะละ โอ้ มีต้นสนช่วย ไปครับเดี๋ยวผมไปก่อนครับ อันนี้คือจะไป test Titan TV Man นะครับ เวอร์ชันอัปเกรดนะครับ ดูสิครับว่ามี skill อะไรใหม่นะครับ อันนี้คือพามา test เลยนะครับ หลายคนอาจจะทราบแล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ดูนะครับช่วยตีทุก wave นะครับนี่หวดมันลูกหวด อยู่เฉยสิ ไป ลูกน้องอัด โอ้ โอ้ ลูกพี่จะตายวันนี้ลูกพี่ตีดีกว่า อันนี้เพิ่งเวล1นะครับ คือต้องแบบมันจะจบทีละคลื่น EX ถึงจะได้ EXP นะครับ มันไม่เกี่ยวว่าเราตีมอนตายแล้วฮีโร่เราจะได้ค่าประสบการณ์นะครับต้องจบแต่ละคลื่นก่อนครับนี่มันก็จะนับไปเรื่อยๆนะครับ เข้ามาเรื่อยๆเห็นไหมครับเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย 6.9% นี่ครับเลเวล2แล้วนะครับ พอเลเวล30มันก็จะ เริ่มขึ้นยากนะครับส่วนผมนี่ได้เติม แบบคูณ2ไปนะครับคูณ2แบบฮีโร่ครับ นี่ครับเนี่ยมันก็จะขึ้นเร็วหน่อยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ย ช่วยตีทุก turn นะครับ สำหรับ 4K Titan TV Man นะครับแบบนี้จะเรียกแบบนี้นะครับ เหลือแต่อีก map นึงนี่ผมยังไม่ได้เนี่ย น้องอะไรนะน้องนนท์จะให้เหรอน้องนนท์ไม่ต้องให้ เดี๋ยวพี่หาเองพี่จะเปิดให้ได้ครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับโอ้นี่ไง skill เหมือน เขาเรียก skill นะที่ ปล่อยดาบ3ใช่ไหม ปล่อยดาบ3หวด หวดอ่ะ เพื่อนจะได้เห็นนะครับอ่ะตีไปลูกตีไปโอ้ตี50,000โอ้ เราจะตายแล้ว ตีช้าอยู่นะครับ ไม่ได้ใส่ประดับให้ฮีโร่เลย หวดโอ้ย พี่แกก็ยังง้างนะครับ หวด หวด เบคอนกัดอะไรนะกัดกังวอตเตอร์ จะช่วยเขาเหรอครับ อันนี้ผมยังไม่ ได้มาช่วยนะครับเพราะเดี๋ยว ทดสอบ Titan TV Man ก่อนก็ จะหนีแล้วนะครับ หนีไปเคลียร์ แบบ Toilet Tower Defense นะครับแล้วก็ map ไอ้ Skibidi Tower Defense เหมือนกัน เคลียร์หลาย map ครับ กลัวมันจะเอาออกก่อนปีใหม่นะครับผมยังไม่ได้ไอ้ตัวอะไรนะ ซิตเตอร์เตอร์เตอร์คาเนซิตก็ไม่ใช่ซิตเตอร์เตอร์ไอ้ตัวฟ้าครับ บอสสุดเท่ผมยังไม่ได้เลยอย่างน้อยขอให้มีตัว godly ตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับ ประดับไว้หน่อยนะครับ เนื่องจากเกลือยังรับประทานอยู่นะครับ มาต่อครับนี่ครับ skill ของเขาก็ไม่น่ามีนะครับนี่ก็เป็นการตีธรรมดานะครับเป็นเหมือน passive ครับเหมือนจะแรงนะครับกว่าพี่แกกว่าจะง้างนะครับ นี่ครับ เฮ้ยฟัน โอ้ยหนักดาบโอ้ ถ้าปล่อยให้ น้องปล่อยให้ตีนะครับเนี่ย เลือดผมก็จะลดเป็นน้ำนะครับเห็นไหมครับนี่ตีไปลูก ดู damage ครับหัวเพื่อจะได้เห็นชัดเจนนะครับ500,000ใช่ไหมนะ500,000หรือ50,000วะนะหวด หวดหวดก็ไม่โดนอีกหวด หวดเห็นไหมครับเนี่ยแบบนั้นแหละหวดเฮ้ย500,000โอ้แรงอยู่นะแต่มอนมันเลือดเยอะครับ500,000ใช่ไหมบวกน่าจะเป็นการตีกระจายนะครับหวดอีกดิ มองไม่เห็นตัวเลข น่าจะ500,000ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับพอละพอละพอละไปไปไป นี่ครับเห็นกันชัดๆแล้วนะครับ Titan TV Man นะครับ อย่าลืม ใครได้แต้มครบก็ แลกมาใช้นะครับ status เอาลืมดูน่าจะบวกโจมตีนะครับผม เดี๋ยวไปเช็คทีนะขอจบก่อน หวดโอ้ กว่าจะง้างนะครับ ข้อเสียคือตีช้าไปหน่อยครับไม่ได้หวดตุบตับตุบตับแบบเร็วๆนะครับ แต่ก็ควรแลกมานะครับ ครับ ครับ จะชวนไปลงแบบ Toilet Tower Defense เหรอ พรุ่งนี้เด้อ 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 ยังครับ คิวเยอะจัดนะครับไม่ใช่อะไรครับตารางที่ผม พูดเป็นการเป็นงานนะครับการเล่นเกมของแบบนี้ ของแมป Roblox โอ้มันน้องก็โหดลงคนเดียวก็น่าจะเร็วกว่านะครับ17 นาที ถ้าจบโลก8สงสัยได้ไปเล่นกับเขาหนึ่งตานะครับ ได้หนึ่งตานะ ได้หนึ่งตานะ อ่ะ เพื่อให้ เดี๋ยวไปเล่นกับน้องนนท์1 2 3ก่อนนะครับ แล้วผมก็ จะขอตัวไปนอนนะครับ <laughs> มาต่อครับพูดถึง map อื่นเลย ใช่ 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 นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ โอ้มันก็นานหน่อยครับ เพราะว่าผมไม่ได้ เอาฮีโร่แบบเคลียร์มอนมานะครับ <laughs> ผมรอ นี่นะครับ สรุปเลยครับ Titan TV Man ก็ จะ ตีช่วยเราทุกคลื่นนะครับ แต่การตีของ Titan TV Man เวอร์ชั่นใหม่ครับ ก็ มันค่อนข้างที่จะโคตร slow motion นะครับ ช้ามากนะครับนี่ครับ แต่ damage ก็ถือว่าไม่ได้ขี้ลงขี้เหร่อะไรนะครับสำหรับฮีโร่ ตัวฟรีนะครับ <laughs> ทุกคนตัวฟรี ก็ถือว่าจะช่วยนะครับ ถามว่าควรแลกมาไหมแลกมาเลยครับ เพื่อเพิ่ม status ให้เรานะครับ เดี๋ยวพอผมจบ wave 400 นะครับ ผมก็จะ ไปดู status อีกทีนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ หวด หวด โอ้ยกว่าจะหวด นี่ครับ <laughs> ตีช้าไปไหนเนี่ย พอตอนนี้ผมมี buff Berserk นะครับ แต่ก็เหลือไม่กี่วินาทีแล้วเหลืออยู่5วิ หัวเข้าไป ช่วยอะไรมั่งเนี่ย เรียบร้อย รู้อีก รู้อีก นั่นรู้จริงๆนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ 4K Titan TV Man นะครับนี่ status ที่ให้มาโหดนะครับนี่ โบนัส critical อันนี้คือ ตอนที่เราเอามาใช้นะครับ ส่วนบนนี้ครับโบนัสอันนี้คือ T-Net นะครับ นี่ครับจะมารวมตรงนี้ครับ ผมถึงบอกว่าแนะนำ ฮีโร่ตัวไหนที่เขาแจกครับ เอามาเลยนะครับ เอามาเลย เอามาทุกตัวครับ อันนี้คือ Robux ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับ ตรงด้านขวาตรงนี้นะครับ จะ เอามารวมเป็นโบนัส status รวมให้เรานะครับ ตัวทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับนี่ครับ นี่ครับ ผมเคย ทำคลิปอธิบายแบบมั่วๆแบบละเอียดไว้ <laughs> อยู่นะครับ ก็หาดูได้นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับนี่ครับนี่ครับโบนัสรวมก็คือ status ที่ ฮีโร่แต่ละตัวนะครับ พวกเช่นเนี่ย แม่นางไฟเออร์ชาแมนหมอผี Titan Speakerman Titan Cameraman และ Titan TV Man และตัวอื่นๆ ก็จะรวม status โบนัสให้เราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้ครับ นี่ครับก็ตรงนี้นะครับเนี่ยก็จะรวมให้ก็ทำให้ status ของเรานะครับ มารวมตรงเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยให้เรามานะครับเช่นโบนัสโจมตีก็249ก็บวกมานี่นะครับก็จะบวกมานี่นะครับพวกไวเนี่ยครับวิ่งไว critical เลือดนี่ครับก็จะบวกมาให้ครับทำให้ตัวละครเรา เก่งขึ้นนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวฮีโร่ 4K Titan TV Man นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ครับไม่มีอะไรมากครับแลกมาเถอะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ้าชอบความสนุกและบันเทิงใจกรุณากด Subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งด้วยนะครับ